กูยิงอย่างเดียวแล้วกันไม่น่าได้อะไรเยอะ
มีอะไรกันนะ
เอ้ยหกโมงตีไฟโลนะหลังหกโมง
มีเรื่องอะไรอะพี่
นั่นแหละมันมีเรื่องมันมีเรื่องนิดหน่อย
อ่า
เราก็ เราเราเราจะเอาสุดนะคือแบบว่าสุดหมายถึงว่าเราเราจะแย่งกากินังเลยนะไม่ให้กากินังได้เลยนะ
ได้ เพราะเพราะสุดท้ายแม่งเราเราก็ไม่อยากให้มันฟาร์มเหรียญมา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นั่นแหละเราเราเราจะแย่งเราจะแย่งเลยนะ
เพราะมันถึงไปงัดร้านกันไง
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้มันได้สักเหรียญนะ
เราล่าเลยนะเราล่างเดี๋ยวล่างเดี๋ยว
คืออะไรพี่คือขอขอข้อมูลใหม่นะครับ
จะตีไฟโลครับจอร์ด
หลังกี่โมงครับหลังรี
หลังหกโมงครับหลังรีใช่ถูกต้อง
โอเคโอเค
ก็คือเราจะไม่ให้การ
ไม่งั้นพาไปตีโบปินเพิ่ม
อ่าโอเคพี่
ตีเลยตีเพิ่มเลยบูปินอ่ะ
จองพากูไปตีโบปินหน่อยดิจอง
ปืนปืนพวกปืนใส่กระสุนด้วยนะอย่าลืม
จอยมีกระสุนเหลือมั้งป่ะพี่
ต้องต้องรอรอพี่หลง
รอรอรอหลงรอหลงก่อน ไอ้เฉินน่าจะมาแต่ไม่รู้กี่โมง
เหลือแค่
เรื่องอะไรวะ
เออเลขอะไรจอร์ดเอาของพี่ไปก่อนแบ่งกับพี่ไปก่อน
สองหกหนึ่งพี่สองหกหนึ่ง แค่ห้าก็ได้
เดี๋ยวพี่เล่นปืนหลัก
โอเคครับขอบคุณครับ
เอ้ย
เอ้ยตีไฟรถเพื่อนตีไฟรถตีไฟรถ
ตีเรื่องอะไรวะจอน
ตีไฟรถเหรอ
เอ เรื่องล่าสุดเอ่อที่ที่บังบัง บังอ่ะบอกบอกว่าคนที่แทงตำรวจเคยจูเหมือนบังปั่นปั่นอ่ะปั่นปั่นเล่นแหละ แล้วจูโดนจับไปเสร็จแล้วพอดูไอจูโดนจับไอจูก็เหมือนมีปัญหากับตำรวจไปไปมาไอจูมันไม่พอใจที่แบบ เราเราเราเหมือนโยนโยนไอจูไปให้ตำรวจอะไรประมาณเนี้ย คือไม่พอใจเสร็จแล้ว
ตำรวจมาเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วมันไปปรึกษากันเสร็จแล้วมันไปปรึกษากันนะเลยเรื่องเรื่องที่เราโบยแบบ feel แบบผมไม่ได้ทำแต่ดูไว้มาโบยผมนู่นนี่นั่น
อ่า
แต่แต่คือไอจูบอกว่ามันไม่อยากหาเรื่องใส่แก๊งแต่กูกำลังมองว่าอ่ะแล้วถ้ามึงโบยแบบนี้แล้วมึงไปบอกสภาอย่างนี้แสดงว่า
ก็ไม่
มึงกำลังจะมึงกำลังจะไปปรึกษากับสภาว่าอ้าวดูไว้ใส่ความผมอะไรเงี้ย get ปะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือความจริงถ้าไม่อยากหาเรื่องใส่แก๊งคือโดน
ใช่ใช่มึงก็ปล่อยปล่อยจบก็ปล่อยซึมก็ได้
จับมันก็ใส่บินไปอะไรมันก็จบไปจริงๆมันไม่ควรจะต้องมายืดเยื้อต่อ
ก็แต่งานเนี้ยแต่แต่งานเนี้ยที่ที่อยากให้โฟกัสอะไม่ได้อยากให้โฟกัสไฟโลนด้วยอยากให้โฟกัสไอ้ที่เขาตีอยู่ก็คือไอ้ดังอยากให้เขาได้อุ้มนะกูบอกก่อน
ใช่
พี่ครับพี่
ถ้าสมมติ
เขี้ยวอ่ะที่มันแทงผมที่จุด
ไอ้จอนจอน
ไม่ไม่ไม่มึงฟังกูนะถ้าเกิดว่ากากินังกับไอ้ไอ้ไฟรถไฟอยู่อะปล่อยเขาไฟพอไฟรถไฟไอ้พอไฟรถตายมึงวิ่งไปอุ้มอย่างเดียว
กูรายละเอียดเดี๋ยวต้องต้องรวมคุยว่ะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่รายละเอียดนี้ต้องรวม
พี่วินสวัสดีครับ
ถ้าสมมติมันกำลังอุ้มขึ้นรถกูยิงกากินังรถรถได้ป่ะไม่ได้เนาะ
วันนี้มีเรื่องด้วยครับ
เหมือน
กูว่าจริงๆกูว่าได้นะ
อ่า
ได้นะ
มันมันเหมือนการ
แย่งศพอ่ะ
เออมันเหมือนการแย่งกันอะตอนเนี้ย
มันไม่ได้ยิง
มันไม่ได้
จะตีเขาให้ตาย
คือคือต้องมองในมุมว่าเราไม่ได้จับมือกับเขาเราไม่ได้ร่วมมือเพื่อตี
อืม
แต่เราแค่มาตีเขาเฉยๆใช่ซึ่งถ้าเขาแย่งเรานั่นแหละเราต้องการไฟรถใช่ครับ
พี่วินสวัสดีครับพี่
คืออะไรวะ
ถ้าเกิดเขาอุ้มไป ในกรในกรณีที่เขาอุ้มไปแล้วเรายิงตกรถเราก็ต้องฆ่าเขาให้ตายเพื่อที่แย่งศพนะเราไม่สามารถแย่งจากมือได้นะ
อ่างั้นก็สุดท้ายแล้วคือผมว่าไม่ยิงเขาไหมอ่ะ
ไม่แต่อย่าเรื่องว่าเออใช่อย่าเราคุยรายละเอียด
เราต้องรวมคุยว่ะ
คือ
อย่าตีกับไฟ
จอนแจ้งรายละเอียดพี่บิน
เราจะตีกับไฟโรสเรื่องเพราะว่าเมื่อกี้เห็นว่าไอ้บังอะไปโบยให้จูว่า ไอ้จูอะยิงตำรวจแบบตีตำรวจอะไรเงี้ยแต่จูอะมันไปฟ้องสภาว่าเราเป็นคนโบยมันเราทำไม่ถูกอะไรมาเนี้ย
ใช่
อืมก็เลย ตีกับไฟรถแค่นั้นเรื่อง
ก็อีกส่วนหนึ่งก็เหมือนแบบว่าพี่ๆจะตัดทรัพยากรอยาก
ใช่ใช่ใช่
ให้ปั๊มด้วยครับ
ใช่
มันไม่พอใจ
แต่ถ้าสรุปสรุปง่ายๆ คือเราจะแย่งบูแดงนั่นแหละ
ใช่ครับเราจะแย่งบูแดง
ครับ
จริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรหรอกถ้าเขาไม่ตีกับกีนังก็ไม่อะไรหรอกแต่เขาตีพอดี
ตามนั้นพี่เข้าใจละ
นุก
ว่าไง
กูไม่มีรถเพื่อน
ไปกูได้สมภพ
งั้นเปลี่ยนชุดแก๊งเลย
ได้พอดู
เป็นชุดแก๊งเราเอ้ยเซ็ตเซ็ตเซ็ตของเลยนะเพื่อน
ใช่ครับ
พวกเพนอะไรพวกเนี้ย เพิ่งคุยไปบาดๆไม่เหรอวะเบนมาคืนเองเพื่อน
ชุดแก๊งเลยครับเปลี่ยนชุดแก๊ง
คุยอะไรวะ
ไอ้ไอ้เหี้ยจูไง ผมอยากจะทิ้งทวนพี่
ป้าบิดมา
เดี๋ยวจัดให้
โอ้ยเหนื่อย
พี่พี่จานพี่วิน ไฟรถมาหน้าบ้าน มากับสภาใครไม่รู้
หน้าบ้านเหรอ
ก็ตกลงไปแล้วไม่ใช่
หน้าบ้าน
ครับว่าครับ
บ้านพี่ไปคุยเขา
เอ่ออันนี้ถามได้ไหมครับว่าความความเสียหายอะพี่พี่คิดไว้ยังไงครับ ที่ที่
จนกว่าจูจะไม่ไหวดีกว่า พี่ใช้คำนี้ดีกว่าจนกว่าไฟรถจะไม่ไหวครับ
คือพูดตรงๆพี่วันเนี้ยผมกะตีไฟสุดท้ายกับกากินังแล้วจบ แล้วทีเนี้ยทุกคนมันไม่เหลือแล้วไงพี่ แต่ถ้าเกิดความเสียหายที่พี่อยากได้อะ แล้วถ้าผมรับผิดชอบไหวอะ ผมก็จะรับผิดชอบคนเดียวไงพี่ เพราะตอนเนี้ยทุกคนนะมันเหลือบูปินกันคนละใบแล้วอะส่วนที่ผม ของผมอะมันเหลืออยู่สองใบแค่นั้นพี่
โอ้ยเฮ้ย เมื่อวานจูไม่ได้พูดแบบนี้ไม่ใช่เหรอ จูจู
ประเมินใช่ไหมครับผม
จูจู
คนละสามใบแต่เมื่อวานโดนโดน โดนเอ่อผมบอกว่าเอ่อใช้มีคนละสามใบถูกไหมครับพี่
ครับ
ทีเนี้ยเมื่อวานผมเข้าไปคนละสอง มันก็เหลือคนละหนึ่งนะครับพี่
ก็อย่างที่บอกครับเอาเท่าที่จูไหวหลังรีเจอกัน ไฟนี้อาจจะเป็นของพี่ก็ได้
ถ้างั้นผมผมถามอีกนิดนึงพี่
ครับ
ถ้าไฟรถไม่มีบูปินเล่นอ่ะพี่จะอุ้มปะ
ถ้าไฟรถหมายถึงทะลุอาวุธถูกไหม
ใช่ครับพี่ ขอคำถามเดียวเลยครับเพราะว่าผม ผมแค่เป็นห่วงคนที่แบบเขาตั้งใจทำมันขึ้นมา
อย่างที่พี่บอกครับมันมันให้คำตอบไม่ได้อย่างที่พี่บอกว่าจูอ่ะเป็นห่วงเป็นห่วงแต่จูจูจูเลือกทำในสิ่งที่แบบ มันย้อนแย้งกับสิ่งที่จูคิดอ่ะวันนั้นพี่ให้คำตอบไม่ได้ครับอันนี้พี่พูดตรงๆรอสภาห้ามแล้วกันทางนั้นอ่ะ
โอเคครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับแล้ว รบกวนไปส่งผมนะครับ
เออเออเอออะไรอะไรมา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 คุยกับจอแป๊บนึงครับ
ได้ได้ได้
อ่าในขณะที่ไฟโรสอ่ะตอนนี้เขาเท่ากับไฟโรสหนึ่งต่อสองกากินังกับดูไว้แต่ทีเนี้ยจอนอยากรู้ว่าคือจอนก็ต้องการการการต้องการศพเขามาอุ้มเหมือนกันอ่ะทีนี้อยากรู้ว่าถ้ากากินังบวกกับไฟโรสแล้วไฟโรสติดอยู่กับติดอยู่เอ่อดูไว้สามารถแย่งได้ไหมครับแย่งกากินังอุ้มได้ไหมแบบสมมติติดเราสามารถฆ่ากากินังเพื่อเอาศพแย่งเขามาได้ไหมอ่ะ
อ่าแล้วแล้วเข้าใจสถานการณ์นะ
ใช่ครับเพราะเพราะสุดท้ายมันก็ต้องแย่งกัน
ชัวร์ดีกว่าเพราะว่ามันไม่เคยเกิดได้ไหม
มามา
ได้ครับนะครับ
นี่ไงสิ่งที่หนูกำลังคิด คือ
อ่าผมอยากรู้ว่าผมก็ต้องการตัวไฟโรสเหมือนกันถ้าเกิดจะอุ้มเราก็ต้องการเหรียญเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ากากินังเขาเป็นคนอุ้มไฟโรสผมสามารถแย่งเขาได้ไหมครับ
ตอนนี้เหรอมันอยู่ที่ไปไปคุยนะ
ให้ผมไปเจรจากากินัง
ใช่กากินังเขาก็ต้องรับรู้ด้วย ตอนนี้เราก็มีเรื่องอยู่เหมือนกัน ส่วนจะเกิดการแย่งศพกันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้องแล้วแต่พวกเราคุยกัน
โอเคครับรู้เรื่องครับนะโอเคครับ
โอเคครับ
เพราะว่าผมมีหัวเชื้ออยู่โอเคครับ
หืม
หัวเชื้อ
ไม่เคยได้รับข้อมูลเรื่องนี้มาก่อนเลย แค่แค่เมื่อวานแบบไม่อยู่นี่คืออะไรเนี่ย สวัสดีครับ
ขออนุญาตเก็บหัวเชื้อไว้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 ทำขายเลยนะครับ
เดี๋ยวไว้สักวันที่สิบเก้าลุมเจ็ดนะหรือว่าจะลุมเจ็ดเลยก็ได้นะคืนนี้ว่างอยู่
เฮ้ยใจเย็นนะ
สวัสดีค่ะ
อย่าอย่าเพิ่งลุมเจ็ดเดือนช่วงนี้
มันก็ต้องอยู่ที่ดูไว้อีกทีครับ
เฮียป๊อปเป็นเฮียอะไรเลย
ว่าจะพอแค่ไหน
คือมันเป็นงี้ครับจูคือถ้าขับจูอ่ะทรัพยากรมันมันไม่พอหรือว่ามันมันหมดจูก็ต้องมาแจ้งสภาครับแล้วสภาก็จะมาแจ้งดูไว้เองครับแล้วแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของการคุยตรงนั้นเข้าใจปะ
ก็อย่างที่แจ้งไว้แล้ว
มันเป็นขั้นตอนมันเป็นขั้นตอนจูจูก็ต้องตามนั้นนะครับ
ได้ครับพี่
ที่ตีก็ไม่ได้โกรธเกลียดอะไรแต่ครับมันก็ต้องมีบทเรียนครับจูประมาณนั้นนะ
ได้ครับพี่ก็
ครับ
เป็นอย่างนี้ได้ไหมครับเอ่อ เดี๋ยวหลังรีเข้ามาผมขอเวลาคุยเพื่อขอจบกับกากินังก่อนได้ไหมครับ
ก็ครึ่งชั่วโมงที่มีอยู่ครับ
ได้ครับครึ่งชั่วโมงที่มีอยู่ที่มีที่เป็น safe zone ให้จูจูก็ไปคุยครับแล้วเรื่องทุกเรื่องต่อไปนี้ก็ไม่ต้องติดต่อพี่ติดต่อแล้วครับ หรือว่าคนดูแลบ้าน หรือสภากลางก็ติดต่อเลยครับ ได้ครับ ไม่ได้โกรธเกลียดนะแต่เป็นบทเรียนตามนั้นครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ก็นี่ก็ ไอ้
พี่มาคุยกับใครอ่ะ
ไม่แล้วไอ้เรื่องเรื่องแย่งศพอ่ะกูกูไปถามถามถามสภามาแล้วเพราะถ้าเกิดเราตีกันแล้วเราก็ต้องการตัวไฟโรสเหมือนกันอ่ะ เขาบอกเราต้องไปคุยอ่ะกากิดังตกลง
เรา
คุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วอันนี้
เราเราจุดชนวนได้เพื่อนเราเราเราเปิด
เรามีหัวเชื้อเรามีหัวเชื้อ
เราเราเปิดขู่ไปเลยบอกถ้ามึงไม่วางเดี๋ยวมึงโดนด้วยอะไรประมาณเนี้ยมันมีมันมีเดี๋ยวมีวิธีเดี๋ยวคุย
ก็นั่นก็บอกแล้วมีมีหัวเชื้อ
ไอ้พวกมึงพกอาวุธกันตามที่เล่น story นะอย่าพกกันเยอะนะ
บูแดงใครมีน้อยนะบูแดงใครมีน้อยนะตอนเปิดมามึงไปตีเลยนะบูแดงอ่ะ
กระสุนนี้ต้องรอเบิกพี่หลงป่ะพี่
ใช่ใช่
น่าจะต้องรอครับน่าต้องรอ
ต้องรอต้องรอเพราะไม่มีใครถือกระสุนอยู่นี่
ใครอยากถือแอตตัน
กูขอถือได้ปะ
เออให้ให้คนขับช้ำๆไอ้นี่เลยขับอุ้มเลย
ขอถือได้ปะแอตตัน
คนลากอ่ะ
รอรอหลังดีรอหลัง
ถ้าใครสอบไม่พอเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จอนถือโนบูปินเลย
เฮ้ยเอ่อมารับถุงห่อดิแต่ละกลุ่ม
ว่ามันในนี่
จริง
เก็บของหลังรถ
มารับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลิกกูตายนรก
ครับครับครับ
ถุงห่อ
ถุงห่อยังชีพอ่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดครับกลุ่มพี่บิน
เอาตัวแทนมารับก็ได้ครับ
อะไรขึ้นอ่ะ
พี่เปพี่สองหกหนึ่ง
ถุงห่อทำไมวะ
เข็มรับเลย
คนละกี่ถุงอะพี่
เรื่องครับเดี๋ยวเรา
ห้าครับ
ที่หา
หรอ
เลขเลขอะไรนะ
สองหกหนึ่งครับพี่ก๊อต
ตีไฟรถ
เอ่อมีปืนกี่คนครับที่ไม่มีกระสุนอ่ะเดี๋ยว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 เอาให้ก่อน
ขอคนนึงดักแชทหน่อยเดดักแชทเกี่ยวกับเรื่อง
ให้ให้พี่จอนก่อน
โอ้ยบา
เอ้ยปืนปืนมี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 ปืนกี่คนต้องการกระสุนครับ
พี่จอนพี่จอนผมว่าอันนี้อันนี้ในมุมผมนะพี่
ครับ
ปืนหนึ่ง
พี่
ให้แค่ไม่ต้อง
พี่สกอตได้จะฟังดักแชทว่าอะไรครับ
เยอะๆดีกว่า
ดักแชทว่าเรามีเรื่องกับไฟรถหกโมงเย็นเริ่มตีครับ
ผมอย่างทอง
หกโมงครึ่งครับหกโมงครึ่ง
ปืนคนถือปืนสองดีกว่า
เฮ้ยฮัลโหล
งั้นเอาไว้หลังรีเราเราเรามาดูกันว่าว่า
เดี๋ยว มันมีครึ่งชั่วโมงอ่ะมันมีครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ใช่ใช่เซ็ตของให้พร้อมด้วย
รีบเข้ามา
เอาเอาถุงห่อตกไปก่อนแต่ตัวแทนกลุ่มมามา
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนพี่อันนี้ก่อนเอาก่อนจากผมไปก่อนไอเบลวันนี้เอ๊ะผมเลยแต้มอ่ะสองวันแล้ว
เออคุณปิดด้วยนะครับ
แน่แต้มศูนย์
สองหกหนึ่งสองหกหนึ่ง
มึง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 ให้ซันไว้สักแบบพันตัวเงี้ยเข็มมึงให้ซันไว้ก่อนก็ได้แล้วจดอ่ะ
เออ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเข้ามาแจกหลังรีแน่ทันอยู่เพื่อนไอ้เข็มไปจ่อวาร์ปเลย
จอจอนะจอนะ
หน่อยนะพี่
จอจอแล้วพี่
ไอ้ซันเขียนหนักตัวเลย
ใครอยาก
พี่เปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยนนะ
อ่าได้ได้สามสิบห้าโลอ่ะเพื่อน
เล่นเล่นเล่น
พรุ่งนี้วันหยุดด้วยพี่จอ
เหี้ยตีแป๊บเดียวแต่หัวเชื้อแต่แต่เดี๋ยวหัวเชื้อเจอกัน หัวเชื้อเก็บ
ผมไม่อยากได้หัวเชื้อเพราะว่ามันแทงผม
หัวเชื้อเก็บไว้หลังๆว่า
จอน ทำอะไรมาวะ
ทำอะไรมาตีไฟรถเพื่อนไม่มีอะไรหรอกตีไฟรถ
เท่าไหร่แล้ววะ
ใช่หรอ
เออ
อ่าเก้าร้อยเก้าร้อยเพื่อน
พอป่ะพันตัว
หักของตัวเองไปเลย
พอป่ะ
กูหักของกูแล้ว
เอดีอ่ะเอดีไปสักห้าร้อยหรอสามสามร้อยพอป่ะ
เก้าสองสี่
ร้อยร้อยสองร้อยก็พอมั้งคนอื่นก็น่าจะมีในตู้อ่ะ
เฮ้ยมึง
ว่า
ไม่คือคือมันแจกของปะ
เปล่า
เดี๋ยวคุยเรื่อง
แจกแจกแจกเดี๋ยว
เอ่อ
เดี๋ยวให้ฉันแจกให้เพราะว่ากูแต้ม
เอ้ยปืนนะปืนปืนปืนที่เอากระสุนเว้ยหลังหลังรีหลังรีรีบเข้ามาด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
แต่เพื่อพี่พี่แบ่งของพี่ไปก่อน
ว่าว่า
กูเหงาเหงาเลยอ่ะ
เอาเอาที่พี่จะไปจอน
เข็ม
ใช่ครับเอ่อถ้าถ้าหลังรีคนที่ถือยังไม่เข้ามาพี่พอมีอยู่เดี๋ยวแบ่งไปก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยไปเพิ่มใช่ครับ
พี่จอนเมลเมลขอก่อนได้ปะเมลอาจจะเข้ามาช้า ไม่รู้เบลเขาแอดวีให้ยัง
ตอนนี้เมล
ไม่ไม่
อ่า
มีอยู่ห้า
เมลเมลปืนเลยครับ
ปืนสอง
ไม่ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่ามาเดี๋ยวผมกระจาย
มีเหรอของของซันมีเหรอ
มีเกาะอยู่มีเกาะมีเกาะ
อ๋อไอสัตว์
ส่วนไม่มี
หนึ่งหกสองสาม
มันกระจายกรอบไว้ที่หัวดิ
ไม่ไม่มาก่อนเลยมาก่อนก่อนเลย
นี่ก๊อตคุยมันยัง
ตรงนี้
ยังไม่ได้คุยแต่มันร้องได้อยู่แล้วล่ะ เสียมึงได้
เออลองดูลองดูอันใน Discord ใช่ไหมล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวค่อยบอกโปรแกรม
ผมเล่นไม้กับผมเล่นไม้กับปืน
เมลเรียกอะไรครับ
หนึ่งหกสองสาม
ไปไปก่อนไปก่อนพี่มีไม่เยอะ ปืนสองใครอีกปะปืนสองใครเจ้ากระสุน
กูกูกูจอน
นี่ครับเอากอดที่พี่ซันครับ
สี่เอ้ยหนึ่งสี่สี่แปดเพื่อน
แฟงเลยพี่ลูก
เลขเลขเลข
เก้าสองสี่เก้าสองสี่
เลข
หนึ่งสี่เก้าศูนย์
ปืนหนึ่งได้ไหมครับ
มีเปล่า
เก้าสามเก้าพี่เก้าสามเก้า
ไปนึงครับ ไอ้จงปืนอะไรอ่ะ
ปืนสองพี่
เคเคเลขอะไร
เก้าสามเก้า ครับ
ปืนหนึ่งก็มีหัวใจนะเว้ย
ไม่ไม่ปืนปืนหนึ่งให้แต่แต่แต่หมายถึงว่าปืนหนึ่งจะจะน่าน่าจะไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่
ได้ครับได้ครับ
ปืนปืนหนึ่งตอนนี้ทองมีกี่นัดครับ
สามสิบนัดครับ
โอเคเดี๋ยวให้เพิ่มครับ
สิบสิบชิ้นก็คือล้านห้ากูมีตังจ่าย
ทองเล่นเหรอครับ
อ่าจะทำกระเป๋าหกสองแปดครับหกสองแปด
ไอ้ดุ๊กไปเอาก่อนด้วย
เอาก่อนใครอ่ะ
อ่ะขอบคุณครับ
ตัวหลังดีพี่เดี๋ยวมา
โอเค
พี่เมลรีบเข้าหน่อยพี่เมล
วีพี่ศูนย์ดีเพิ่งเติมไปไม่รู้พี่เบลแอดยัง
รีบเข้ารีบเข้า
สี่แปด
บอกให้พี่เบลรีบอันให้ยันให้ก่อนก็ได้
โกโก
ปิดเสียงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ใครมีใครมีปืนเปล่า
ปิดเสียง
ใครจะเอากระสุนอีกไหม
พี่จอนนี่มันทำอะไรนะพี่ถ้าสมมติว่า
ครับ
เราจะไปเอาสมมติเราจะเราจะไปเอาศพเนี่ยเราบอกไกเราขอไกนันได้ปะ
ขอเลย
ไกนันจะเอาด้วยอ่ะ
บอกมึงจะปล่อยไม่ปล่อยแค่นั้นอะขู่ไปเลย
โอเคพี่
ถ้าเกิดไม่ปล่อยก็ตามน้ำไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้มีเรื่องอยู่แล้ว
พี่คนเราน้อยป่ะวันเนี้ย
ไม่ชัวร์ครับ
ก็ไปงานกันไม่ใช่หรอ
เอ่อกลับมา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  เชิญเหมือนจะมา เจอหลังลีเจอหลังลีครับเจอกันหลังลี เอ้ยกูเก็บรถจังวะ เฮ้ย อาร์ แปด มึงเก็บรถด้วยดิ อาร์ แปด เก็บรถด้วยดิ อาร์ แปด อ่ะใครถือ อาร์ แปด วะมึงเก็บรถด้วย
เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้
อาร์ แปด อย่าลืมเก็บรถนะเว้ย
พี่จอนปืนมันมันตันเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยสี่สิบแปดครับประมาณสองร้อยสี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบอ่ะไม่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 เกินสองร้อยห้าสิบอ่ะ
เอาผมสองร้อยห้าสิบพอดี
เออ
ปาซับมา
เออคุณโอมเพียงนะครับ subscribe ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวครับ love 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 love
อาบน้ำ
Valorant ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยเล่น จี ที เอ เนี่ยเหรอเว้ยตอนแรกว่าจะอินฟลูเอนเซอร์ Valorant ซะหน่อยพรุ่งนี้ลั่น เปลี่ยนอินฟลูเอนเซอร์เป็นวันอื่นแล้วกัน นี่ไอ้เหี้ยนี่เองเดี๋ยวกูเซิร์งเดี๋ยวกูเซิร์ง จี ที เอ ก่อน ขออนุญาตยิงยิงที่นี่ก่อนนะกัน
งงเลยอ่ะแบบงงจริงๆอ่ะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.